เอ เค เอ 2FUNNYkiller
Featuring loveless
ฉันได้แต่คิดว่าถ้าฉันไม่ทำพลาดไป เธอก็คงไม่จากไปจากฉัน รูปคู่ที่เราเคยถ่ายด้วยกัน ฉันยังเก็บมันไว้ ฉันยังไม่ไปไหน ยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับอะไรเดิมๆโดยไม่ไปไหน แต่ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเอง ว่าทำไมมันคิดถึงเธอ ทำไมมันคิดถึงเธอไม่รู้
โย่ตั้งแต่เราจากกันไปฉันยังคงไม่ไปไหนยังคงคิดถึงเธอเสมอไม่ว่าจะเป็นวันไหนทุกครั้งที่หลับตาลงมีภาพของเธอมาคอย good night เดอ่ะเชียฉันได้แต่คิดทบทวนว่าฉันทำอะไรพลาดไปแล้วจะคิดให้มันได้อะไรเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องไปเชียเธอคงไม่เหลือเยื่อใยสุดท้ายเธอเลือกที่จะผ่านแล้วก็จากผมไปภาพฝันของเรามันจบลงตัวฉันทำได้แค่อดทนเธอคงจะมีความสุขเพราะว่าตัวเธอนั้นหมดปงเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลฉันขอให้มันนั้นจบลงมีคนบอกให้ผมนั้น move on ก็กูยังรักเขาอยู่จะให้กู move ไปไหน
ฉันได้แต่คิดว่าถ้าฉันไม่ทำพลาดไป
เชี่ย
เธอก็คงไม่จากไปจากฉัน รูปคู่ที่เราเคยถ่ายด้วยกัน ฉันยังเก็บมันไว้ ฉันยังไม่ไปไหน ยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับอะไรเดิมๆโดยไม่ไปไหน แต่ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเอง ว่าทำไมมันคิดถึงเธอ ทำไมมันคิดถึงเธอไม่รู้
มิสเตอร์ทูแล็บอ้อตั้งใจฟังนะเธอ ถ้าเธอผ่านมาฟังอะตอนนั้นฉันจำได้ฉันขอเล่นเกมกับเธอเป็นเกมสุดท้ายหลังจากที่ทำเธอเสียใจฉันแบกเธอจนวินาทีสุดท้ายหลังจากนั้นเราก็บอกลากันแล้วจบกันด้วยรอยน้ำตาถึงแม้ว่ามันจะผ่านมานานแต่ภาพวันวานตัวฉันยังไม่ลืมเธอจะลืมฉันไปก็แล้วแต่ฉันไม่ว่าแต่ฉันขออนุญาตจำเธอนะเพราะเธอคือความทรงจำที่ดีที่สุดและบทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิตฉันถ้าเพลงนี้เธอผ่านมาเจอเธออาจจะไม่ได้ฟังมันแต่ได้โปรดฟังเพราะนี่คือความในใจของฉันอยากจะบอกเธอว่ารักเธอรักเธอมากๆแต่มาบอกตอนนี้มันคงสายเพราะความรักของเรามันสลายไปแล้ว
ฉันได้แต่คิดว่าถ้าฉันไม่ทำพลาดไป
อ๋อ
เธอก็คงไม่จากไปจากฉัน รูปคู่ที่เราเคยถ่ายด้วยกัน ฉันยังเก็บมันไว้ ฉันยังไม่ไปไหน ยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับอะไรเดิมๆโดยไม่ไปไหน แต่ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเอง ว่าทำไมมันคิดถึงเธอ ทำไมมันคิดถึงเธอไม่รู้ เธออาจจะไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงเธอและอยากให้เรากลับมาคบกันอีกครั้งแต่แค่คิดก็ผิดแล้วมันสายไปแล้วในตอนนั้นฉันขอให้เธอเล่นเกมกับฉันเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่เธอ และฉันจะหมดใจ ก่อนที่จะออกไปจากเกมคำพูดสุดท้ายที่ทิ้งไว้ตอนนั้นคือเราเลิกกัน